แม่เล็กคือผู้ที่น่ากลัว ที่สุดในตลาดจังหวัดสุพรรณบุรี
เพราะแม่เล็กอยู่กับคุณแม่ตลอด
ใช่ แล้วก็ครอบครัวแม่เล็กนะ คือทุกคนกลัวหมดเลยตอนนั้นเพราะว่าคุณแม่ได้เสียชีวิตลงหลังจากที่เข้าโรงพยาบาลได้4 วัน ทุกคนกลัว กลัวมากแหละแต่ว่าแม่เล็กก็เชื่อมั่นตัวเองนะ ว่า เราคงรอดเพราะเราเชื่อในสิ่งที่เราดื่มกินมา3 ปี
แม่ได้ดื่มมา3 ปีแล้วดื่มผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเลยไหมคะ
ใช่ ดื่มของแม่มดออนไลน์เนี่ยตั้งแต่กาแฟโกโก้ไฟเบอร์
ก็คือเสริมภูมิต้านทาน
มอคคาโน่ ใช่ เบต้ากูแคนเนี่ยที่คุณแม่เชื่อถือมาตลอดเพราะว่าจากปากของคุณแม่หนิงที่คุยกันครั้งแรกเลยนะ คุณแม่หนิงบอกว่าเบต้ากูแคนเนี่ยให้แม่ไปดูประโยชน์ แม่ก็เข้าไปดูประโยชน์ก่อนที่แม่จะซื้อแม่มดออนไลน์กินนะ
ไหมคะ
แม่ดูก่อนนะ
แม่ทันสมัยนะคะแม่หาข้อมูลนะ
แม่ไป ใช่ แม่ไปค้นคว้าข้อมูลปรากฏว่าเบต้ากูแคนเนี่ย มี ประสิทธิภาพในการที่จะดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันของมนุษย์มากที่สุด มากที่สุด
เขาคืออาหาร